สวัสดีครับ ให้ใช้บริเวณด้านหน้าของเสื้อนะครับ ทาบไปที่บริเวณใต้ดวงตาของเราแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ใช้แขนเสื้อมัดที่บริเวณด้านหลังศีรษะของเรานะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ จับชายเสื้อคลุมหัวของเรานะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ จับชายเสื้อให้คลุมบริเวณคอของเรานะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ